นี่ครับ ฝนตก 15 นาทีเมื่อกี้ครับ น้ำท่วมเลยครับผม น้ำท่วมลานเลย โอ้ ฝนตกทุกวันครับเนาะ น้ำมันเริ่มระบายไม่ทันแล้วครับ ตอนนี้น้ำไหลลงช้ามากครับ ท่วมลานเราซะแล้วครับ ไม้ท่วมลานเรานะ วันนี้เราจะเอาไม้ขึ้นข้างบนครับ วันนี้คีบไม้ขึ้น 10 ล้อครับ โดยพี่นันครับ พอดีผู้จัดการแท็กซี่ติดธุระครับ ก็เลยรับหน้าที่โดยพี่นันครับ เป็นโชเฟอร์ขับ 6 ล้อกับ 10 ล้อของเราอีกคันหนึ่งครับ นี่ก็รับหน้าที่แทนครับ เป็นมวยแทนครับผม เลยดูเก้งๆ กลางๆ นิดนึงครับเนาะ ไม่ได้ขับมานานครับ น่าจะยังไม่คล่องครับ แล้วไม้ถ้าลงพื้นแล้วอย่างนี้ครับผมเนาะ ปัญหาก็จะเกิดทันทีครับ ถ้าไม้ลงพื้นแล้วก็จะคีบลำบาก คีบยากนิดนึงครับ เพราะว่ามันก็จะไม่สม่ำเสมอเหมือนเดิม เหมือนอยู่ที่อยู่บนรถที่เขาขนมาครับเนาะ ปัญหาก็จะเกิดตรงนี้นะครับ แกไม่ค่อยคล่องครับ พี่นัน เบา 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 ลุง เร่งเบา เบา เออ เร่งแรงเกินก็เอาไม่ทันครับ เพราะว่าถ้าแรงเกินไปเรามือไม้ยังไม่คล่องนี่ก็จะเอาไม่ทันครับผม ต้องเบาๆครับ ต้องเรื่อยๆครับเนาะ เร่งไปเร็วก็ตัวเองไม่คล่องก็ทำให้มีปัญหาครับ จะลำบากการทำงานครับเนาะ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอ้ เละหมดแบบนี้ครับ ไปตาย พังหมดครับ ขับแบบนี้ วันนี้ตัวจริงไม่อยู่ครับ ตัวสำรองขึ้นคีบแทนครับผมเนาะ เมื่อกี้ผมก็ขึ้นไปแล้วครับ ร้อนจัดวิ่งหนีลงมาครับผม โอ้โห อันเนี้ย เราก็ห่างหายจากการคีบไปนานครับทุกคน แต่ก่อนคีบเป็นครับเนาะ แต่ว่าคีบแต่ก็อายุก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทักษะก็ไม่คล่องเหมือนเด็กน้อยเนาะ เหมือนผู้จัดการเป๊ปซี่ครับที่คล่องมากครับ คีบโชเชโชเชครับ คล่องตัวครับ แต่ว่าพวกเรานี่อายุปาเลข 4 ทุกคนนี่รู้สึกว่าจะเงอะๆงะๆครับตอนนี้ ล่อชั่วโมงหนึ่งครับ 6-7 ตันนี่ยังไม่เสร็จเลยครับผม โอ้ ครับ อย่างนี้ตายครับผมเนาะ มือไม้จะไม่เข้ากับสมอง สมองไปพอสมอง มือไปพอมือแล้วครับ สั่งการไม่เข้า ไม่ลงรูปลงรอยกันแล้วนะครับ ก็ต้องสู้กันไปครับ วันนี้คืบไม้ขึ้นหนึ่งคันครับ คันนี้ กับเจ้าสุรักข้าวเบอร์ จำไม่ได้แล้วพี่น้อง เบอร์อะไรเนาะ คันนี้ครับ ขึ้นคันนี้เสร็จก็อาจจะเอาให้เต็มครับวันนี้นะ น้ำหนักน่าจะให้ได้ แล้วก็พรุ่งนี้จะขึ้นคันนู้นต่อครับ เบอร์ 22 ครับ รออยู่ เพราะว่าเบอร์ 22 นี้มีรับสินค้าวันถัดไปครับ ก็เลยต้องใช้คันนี้ก่อนเนาะ วันนี้หัวลากเราก็ออกไปแล้วครับ เจ้าชัยโนทัศน์ก็ออกไปแล้วครับ ชัยโนทัศน์ของเราก็ออกไปแล้ว ตีเปล่าไปแล้วครับ ไปเอาหัวอาหารกลับไปลองดูครับผมนะ เพราะเราหลังจากที่เราใส่ปีกผีเสื้อไปก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ก็หมุนอะยะครับผมนี่ฮะ เละตุ้มเป๊ะครับพวกเรา ก็ไม่เป็นไรครับนะ ถือว่าเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ฝึกเอาใหม่ ทีนี้ก็มีปัญหาเรื่องของที่ว่าวางในพื้นนี่แหละครับ ทำให้พวกเราลำบากครับ คีบยากครับผมเนาะ ถ้าคีบจากรถขึ้นเลยก็จะคล่องกว่านี้ครับ แต่นี้เราคีบแล้ว คีบลงพื้นวาง แล้วมาคีบใหม่ครับ มันจะลำบากครับ เพราะว่ากองใหญ่คีบมันก็จะเป๋ไปเป๋มาเนาะ รอครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้องยังไม่เสร็จอีก เปลี่ยนกันสามคนแล้วครับ ผมขึ้นไปแล้ว พี่นันขึ้นไปแล้ว ตาเปขึ้นไปแล้วครับ ยังไม่จบอีก เอาให้จบกองนี้ครับ เพราะว่าจะได้ เอาพี่น้องดูสิครับ อะละอะลานอยู่เลย เอา ไม่เป็นไร เอาให้จบกองนี้ก่อน อื่นค่อยว่ากันครับผม วันนี้น่าจะมาอีกสองสามคันครับ น่าจะจบครับ วันนี้น่าจะเต็ม ระวังด้วยครับพี่น้อง ความคล่องไม่คล่องก็อันตรายครับผม อันตรายต่อคนข้างบน อันตรายต่อคนคีบครับ เพราะว่ามือไม่ฉมังเนาะ ยังไม่แม่นครับ เรื่องของทักษะยังไม่แน่นอน ไม้อยู่ด้านล่างประมาณ 7 ตันครับเมื่อวาน เราเล่นกันเกือบชั่วโมงยังไม่เสร็จครับ อาจจะขึ้นอยู่กับพวกเราเนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับทักษะคนขับนี่แหละครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับไม้ที่กองด้วยครับ มันเลยทำให้มีผลกับพวกเราครับ ทีละชิ้นทีละอันครับพี่น้อง งวดนี้หมดน้ำมันก็ช่างไม่เป็นไร ขอให้จบครับ ขอให้จบครับผม ระวังด้านบน ระวังด้านบนครับ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับผม ความเสี่ยงตลอดครับ เพราะว่าคนคีบก็ยังไม่แข็งแรงเนาะ ด้านล่างเหลือประมาณ 2 ตัน ไม่มีอะไรง่ายเลยครับผมเนาะ นี่ฮะ ทำรถขุดก็ทำขาดทุน ขาดทุนครับผม เราซื้อไม้เบญจพรรณอย่างนี้ก็ถือว่ายังเห็นกำไรอยู่ครับผม ยังมองเห็นครับ ซื้อมาราคานั้นขายราคานี้ วิ่งไปก็เอาสินค้ากลับมาครับ เราไม่ได้วิ่งเปล่าครับผม เพราะเรามีสินค้ากลับครับ มีสินค้าที่เป็นกลับทุกเที่ยวครับ หมุนอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ครับ คลิปนี้ก็ดูให้สนุกครับ อึดอัดนะครับผมเนาะ ผมดูอึดอัดแทนเลย ดูแล้วมันหงุดหงิดครับผม เพราะว่าคีบไม่คล่องเหมือนคนขับรถขุดไม่คล่องครับเนาะ มันจะดูเงื้องะครับ แต่ถ้าขับคล่องนี่ ก็จะดูสะอาดสะอ้าน ดูสบายหูสบายตาครับ อันนี้เป็นการคีบไม้ครับ พี่นันน่าจะห่างเหินมาหลายปีครับผมเนาะ แต่ที่เราหยุดซื้อ รับซื้อครับ ตอนนี้กลับมาซื้อใหม่แล้วครับ กับไม้เบญจพรรณครับ เป็นไม้ชิดเชื้อเพลิงครับผม ตอนนี้โรงไฟฟ้าต้องการอย่างมากเลยครับผม ใช้เป็นพลังงานครับ ผลิตไฟฟ้าครับ FC ดูคงเหนื่อยใจเหมือนผมเลยครับเนาะ ดูแล้วมันหงุดหงิดครับผมเนาะ เนี่ยผมรู้ว่าท่านต้องหงุดหงิดแน่นอนเนาะ โอ้ฮะ เละครับ ยิ่งทำยิ่งเละครับพี่น้อง อ่ะ เละก็ต้องสู้ครับ มันต้องทดแทนกันให้ได้ทุกคนครับ เพราะว่าคนคีบไม้ต้องขับรถด้วยครับเนาะ ต้องล่องด้วยครับ ถ้างั้นเราจะมัวแต่หาคนมารอ เผื่อคนไม่ว่าง เผื่อทีมงานติดธุระ ติดภารกิจครับ งานเราก็ไม่เดินครับเนาะ ยังไงก็ต้องหาเผื่อไว้ครับเนาะ คีบดีไม่ดี คีบไม่คล่องไม่คล่อง คล่องไม่คล่องก็ต้องสู้ครับผมเนาะ ต้องสู้ ต้อง โอ้โห อันนี้ตกลงมาครับผมพี่น้อง คีบถอยหลังไปครับ วันนี้ไงก็ต้องจบครับพี่น้อง ยังไงก็ต้องจบ ยังไงก็ต้องเต็ม เอาให้เต็ม เอาให้จบครับ นี่ช่วงเดือนนี้เป็นเดือนกันยาเนาะ กันยา สิง กันยา ตุลา พฤศจิกานี่ก็ถือว่าแห้งแล้วครับ พฤศจิกาเกี่ยวข้าวเนาะ เก็บเกี่ยวข้าวก็ธันวานี่ก็ไม้น่าจะมาเยอะแล้วครับ ธันวา มกรานี่คือถือว่ามาเยอะแน่นอนเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีทีมนักคีบอยู่แล้วครับ แต่ว่านี่คือมือสมัครเล่นเฉยๆครับเนาะ หรือว่ามือแทน มวยแทนครับ วันนี้ทีมงานมวยแทนครับ เละเลยครับผมพี่น้อง มุนนายแยะครับผม ไม่มีใครไม่อยากดี ไม่มีใครอยากเร็วครับ แต่ว่าคีบยังไม่เป็นเนาะ ต้องฝึกต้องหัดกันครับ บางทีคนอายุมากกับคนอายุน้อยต่างกันนะครับผมเนาะ เด็กๆ มันอาจจะคล่องกว่าเราครับ ไป ไม่เป็นไร เลยลูกพี่ เลย นี่ฮะ ปัญหาเกิดตรงนี้ครับผม เวลาขี่รถไฟมันจะมีปัญหา โอ้ครับ ตายแล้วพี่น้องเอ้ย ยิ่งทำยิ่งเละครับ แกคงหงุดหงิดเหมือนกันแหละครับเนาะ ไม่ว่าเขาว่าเราครับ คงหงุดหงิดเหมือนกันแหละ คีบไม่ได้ดังใจ คีบไม้ไม่ได้ดังใจ คงจะโมโหเหมือนกัน นะพี่น้องเนี่ยดู 10 นาทียังไม่ได้ตันหนึ่งเลยครับ คีบไม้ 10 นาทีแล้วยังไม่ได้พอตันเลยครับผม ดูอะ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับในการคีบครับ ไม่ว่ากันครับ ผมไม่ได้ว่ากัน ก็มาทำให้มันสนุกครับ คอนเทนต์สนุกสนุกกันนะครับ วันนี้กับมวยแทนครับผม วันนี้มวยแทนคีบไม้ครับ เละเลยครับผมพี่น้อง ให้ได้ เที่ยวนี้อาจจะไม่คล่อง เที่ยวหน้าต่อไปก็ต้องคีบครับ ยังไงก็ต้องคีบ ไม่เป็นก็ต้องเป็นให้ได้ครับ จำเป็นต้องเป็นฮะ เราต้องเรียนรู้ให้ได้ ต้องคล่องให้ได้ครับ ไม่คล่องไม่ได้ เพราะยังไงเราก็ต้องเดินต่อไปเหมือนเดิม ว่ากันไปพี่นัน เอา เอา อ้าที่พี่ อ้า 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 อ้าว หย่อนลงไปครับ หย่อนลงไป เอา ให้เป็นไร ขึ้นไปครับ ขึ้นแบบเละๆ นี่แหละ อ้าว อ้าว ไม่ขึ้นครับ เละเกินไปเปล่า นี่ฮะ ยิ่งเป็นไม้ต้นข่อยหรือว่าต้นนี้ฮะ ไม่เสมออย่างนี้ยิ่งจะไปกันใหญ่ครับ คีบไม้เบญจพรรณกับไม้ยูคานี่ต่างกันเยอะครับ ไม้ยูคานี่จะเสมอครับเนาะ คีบง่ายครับ เจอเบญจพรรณนี่ปวดหัวเลยครับผมเนาะ จริงนะครับผมเนาะ คนเคยคีบไม้เป็น เจอเบญจพรรณนี่งงเหมือนกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจพวกเราครับเนาะ กับช่องยูทูบ เสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้อยู่กับรถคีบครับ พวกเรามวยแทนครับวันนี้เนาะ ทำงานเหมือนมวยแทนกัน ก็เละตุ้มเป๊ะไปหมดครับเนาะ เละไปหมดเลย คลิปนี้ขออนุญาตจบไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ